สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ Anews Time ครับ ประจำวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้มาเจอกันก่อนนอนอีกแล้วนะ ก็มาอัปเดตให้ทราบนะครับว่าระบบของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ รวมถึงฝั่งของถุงเงินด้วย เอาเป็นว่าระบบที่ธนาคารกรุงไทยเขาประกาศปิดปรับปรุงนะครับ แอปพลิเคชันเป๋าตังหลายท่านสแกนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์เราชนะก็สแกนได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นบางพื้นที่ เหมือนกับว่าการปรับปรุงแก้ไขระบบของกรุงไทยเนี่ยมันยังไม่นิ่งยังไม่เสถียรนะครับ โดยเฉพาะฝั่งพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเริ่มบ่นกันแบบ คือถ้าคืนนี้เงินไม่เข้าเนี่ยพรุ่งนี้ร้านค้าก็อาจจะไม่รับสแกนสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ธนาคารกรุงไทยจะทำยังไงครับ มันสืบเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานวันศุกร์แล้วมาติดเสาร์อาทิตย์ ซึ่งเงื่อนไขเดิมของการจ่ายเงินให้กับร้านค้าถุงเงินเนี่ยนะครับ จะซื้อของวันนี้นะครับ มันจะไปเข้าพรุ่งนี้ประมาณสัก ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงหนึ่งทุ่ม นี่คือช่วงเวลาที่เงินในส่วนของรัฐจะถูกโอนเข้ามายังแอปถุงเงินนะครับ แต่ในส่วนของประชาชนที่ซื้อก็จะเข้าตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงกลางคืนนะครับ ตีสองไปจนถึงหกโมงเช้าแต่มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ทั้งในส่วนของภาคประชาชนที่ใช้ก็สแกนซื้อของไม่ได้ ของร้านค้าเมื่อสแกนแล้วเงินก็ไม่เข้า ซึ่งทำให้ร้านค้าหลายคนไม่มีทุนที่จะไปซื้อของมาขายต่อ หรืออาจจะมีก็น้อยนิดแล้วก็ไม่อยากเกิดความเสี่ยง เพราะมันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ เงื่อนไขของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยคือถ้าชนวันหยุดนะครับ มันจะถูกยกยอดไปวันทำการต่อไป ก็อย่างเช่นติดเสาร์อาทิตย์ เงินมันก็จะไปเข้าวันจันทร์แบบนี้เป็นต้น เพราะนั้นเตรียมตัวรับมือเอาไว้เลยนะครับ ธนาคารกรุงไทยโดนทัวร์ลงแน่นอนนะ วันนี้ใน Twitter ก็มีการติดแฮชแท็กคำว่าเป๋าตังเนี่ยถึงอันดับสาม แล้วเดี๋ยวคืนนี้ถ้าเงินในส่วนของร้านค้ายังไม่ได้ ก็อาจจะพุ่งเป็นที่หนึ่งด้วยซ้ำก็นำมารายงานให้ทราบนะครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ธนาคารกรุงไทยมีแจ้งออกมาประมาณ สองทุ่มกว่าๆนี่แหละ ก่อนที่ผมจะมาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมทราบ ก็มาอัปเดตให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เตือนทั้งภาครัฐบาล เตือนทั้งธนาคารกรุงไทย แล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนด้วยว่าก่อนที่จะไปใช้สิทธิ์อะไรนั้นก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็เสียอารมณ์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time โชคดีฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ